แต่ว่าตอนแรกมื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสได้เก็บพรเขามาได้ ปั่นข้าวว่าซั่นซะ นี่ยังในรถนี่คันหนึ่งนี่นี่คันหนึ่ง มาเบิ่งนำกันและสิได้เท่าไหร่ ได้จักสอบเลยเป้ จักสอบเลย ฮะ สองสี่หกแปดสิบสอบพอดี ก็เสร็จสิ้นไปพี่น้องจบอยู่ที่เศร้า สามกระสอบครึ่งเนาะพี่น้องเนาะมัน ปั่นแล้วพี่น้องเขาคำแสง ปั่นแล้วปั่นแล้ว นี่แหละเบิดให้เบิดทุงเบิด นี่หน้าคำแสงกับเบิดเท่านี้แหละพี่น้องบัวที่ใดเท่าไรเนาะ มาลุ้นน้ำกันเบิดสิเบิดเลยเด้นี่หาก็ได้เข้าแปดกระสอบเนาะ กับในรถไถนี่คันหนึ่งแล้วก็รถไถนี่คันหนึ่งพี่น้อง เขา นี่แหละเบิดปีนี่บูว่าสิกุมปีหรือบ่กินเนาะพอเขาพวกเขาก็คือว่าหลายคนแหละคือพี่น้องหลายหลายคนเห็นเนาะ ก็ หลายไปสั่นซะ บูว่าสิกุมกินหรือบ่ อาจจะได้เห็นหน้าแซงต่อแหละพี่น้อง เนาะ ห้าก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเนาะพี่น้อง นี่นี่ก็อีกประมาณสามสี่กระสอบ แล้วก็ในรถไถอีกสองคันเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าไหร่เนาะ สบายดีพี่น้องการทักทายสบายดีเนาะพวกพ่อกับเบาคำแสงอีกคือเก่าพี่น้อง อยู่บ้านเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันที่สามสิบ อ่าเดือนตุลาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าปั่นข้าว มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะเพราะว่าข่าวเพิ่นว่า อ่าพายุเบิดเมื่อวานนี้เนาะมื้อนี้เป็นมื้อแรกเพิ่นน่ะที่ที่แดดมื้อนี้ก็แดดอีหลีเนาะ อ่าข่าวทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเฮาก็ได้เก็บผ่อนข้าวมาแต่นา แล้วก็ เอามาปั่นนะพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าสิได้เท่าใดนั่นแหละ มื้อนี้ก็ เอฟ ซี หลายๆคนก็อาจจะฮู้นำว่า มื้อนี้เป็นวันเกิดเป็นวันคล้ายวันเกิดของเสี่ยวเพิงอาก้อยเนาะพี่น้องวันที่สามสิบเนาะพี่น้องตุลาคมก็เป็นวันเกิดของเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ติด ธุระแน่บ่ได้เมื่อเนาะพี่น้องเนาะก็ สิซอยเสี่ยวผูกแขนเสี่ยวเอาแหละบ่ฮู้ว่าจะเพิ่นสิไปจัดงานจัดจัดงานอยู่ไสเนาะ เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าสิว่าจุเพิ่นสิไปจัดงานไสเดี๋ยวตอนแรกยังสิโทรไปลิ้นเนาะ เดี๋ยวเพราะว่าเฮาอันมี อ่า งานดองนำพี่น้องอยู่เฮือนนี่แหละ งานผูกแขนของอ้ายคำแสงเนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นผู้พิการเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายสอบถามเบิ่งให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นนำกันเนาะว่าเอาไผ เนาะพี่น้องอยู่เฮือนนี่แหละตอนนี้ก็น้องรัดกับอ่าเอื้อยกับป้าลุง แล้วก็ลูกๆหลานๆเนี่ยพากันเฮ็ดเตรียมอยู่ครัวกินท่าอยู่ เพื่อนครัวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนั่นเป็นมื้อผูกแขนเนาะพี่น้องเนาะส่งเคยผูกแขนนี่แหละพี่น้อง มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นมื้อวันศุกร์พี่น้องวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ แต่ว่าตอนแรกมื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสได้เก็บพรเขามาได้ ปั่นข้าวสันซะ นี่ยังในรถนี่คันหนึ่งนี่นี่คันหนึ่ง มาเบิ่งนับกันและสิได้เท่าไร ได้จักสอบเลยเป้ จักสอบเลย ฮะ สองสี่หกแปดสิบสอบพอดี <laughs> สิได้อยู่ประมาณสิบสิบสองเนาะอยู่นี่นี่ แล้วมาเบิ่งในรถไทยนํอีกสองคันเนี่ยมันสิได้เท่าไรเนาะ นี่ก็ได้ลูกได้หลานมาซอยเนาะพี่น้องเนาะ นะ ทำสิเฮ็ด ค่ำเลยพี่น้อง ห้าโมงไปเกือบหกโมงเลย ค่ำแห้งเลย สิบเอ็ดกระสอบแล้วเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยว khamseng อ่าน นี่ก่อน คันนี้ก่อนก็ได้ คือบ่ไปนาพูน โอ้ ไปนาพูนแล้วก็ถอยมานี่นี่ เดี๋ยวรถไถเข้ามาอีกก่อนพี่น้อง เบื้องนี้โอ้ยเนาะ ไปนาหลายๆ เอาเอาเอา เอาเอา เอา เห็นได้บ้านนี่ พี่ไปพี่
เว็บสองหนึ่ง
ต่อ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  จักสอบนี่ เว้ยสิบสองตัวนี้เออได้สิบสองกระสอบ มาเบิ่งในรถไถอีกสองคันนี่ หักมาหักมา สิบสองกระสอบพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันอีกรถไถอีกสองคันนี่เนาะสิได้เท่าไหร่
ตัวนี้เอาไว้กลางเลย
เสร็จสิ้นพี่น้อง แล้วไปเนาะ เบิดอยู่ในรถก็เบิด อยู่ในกล้องก็เบิด แล้วเลยคนไล่ก็เข้าอีก เครื่องกำลังสิหอนนะเพราะเขาเบิดก่อน
สำคัญกับสอบประกอบ
ลูกหลานมาซอยหลายพี่น้องเนาะ
อันนี้ยังว่ามันบ่ได้ตัวได้ได้บ่ มันตัวนามันก็สำคัญหมด คือของเฮามันกระสอบทางนาใหญ่ การหน่อยมืด บ่ได้แล้ว
เอาแต่ตัวแหงนี่ก่อน
ขายซื้อเบียร์ลิคุนี่
เอาไปให้ไป
ไก่บ่กินซ้ำ
บ่อยาก
เป็ดก็บ่กิน
ค่อยๆเด้อมันอันนั้นเด้อ มัดยันมัดยันมัดยันมัดมันอัน กาเสร็จสิ้นไปพี่น้องจบอยู่ที่เศร้า สามกระสอบครึ่งเนาะพี่น้องเนาะมัน ถือว่ากระสอบหน่อยถ้ากระสอบใหญ่ก็ ประมาณ เกือบเศร้าหรือว่าเศร้านี่
โอ้สามสิบโลพุ่นเลย
เขาก็เขาเปียกพี่น้อง เขาก็เขา อันนั้นใหม่
ซอยกัน
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้นับเป็นเป็นเขาแหงซะตัวนี้เนาะบ่ตาก็ได้ตี้ตัวนี้เนาะ สิบสองสอบเขาแหงโตอันนั้นกับ ตัวนั้นก็สิบสองคือกันบ่ สิบเอ็ดเนาะ สิบเอ็ดครึ่งเนาะตัวนั้นเนาะตัวเปียกเนาะ เพราะว่าเขาอันเศร้าสามกระสอบครึ่ง แหละเลยพี่น้อง คนเอาไปตากไปถอกตากเทตากไว้อยู่นาเฮือนนี่เลยนี่พี่น้องเอ้ย อ้าวจับนะ
สบายดีพี่น้อง
เอาเบิกก็มายืนเบิ่ง
แห่คอยดีใจได้เขาไล่
สอบนึงเอาตัวใดเอาตัวสีลายเลย
ไล่มาไล่กันจนเต็มรถได้เด้อเนี่ย
ขนาดเปียก
ปูอยู่บ่
บ่พูดก็ได้
เอาผ้าบัด
พยางดีบ่ตัวนั้น
เอาผ้าบัดไป
อ้าว
ปูอยู่ในเฮือน
ผมว่าเป็นผู้ทหารประเทศ
นี่เอาเอาผ้าบัดตัวน้ำปูลงก็ได้ ยับมาพี่ดิ
มันวางไว้แล้วบ่เขานี่เฮ็ดแล้วบ่วางไว้
ยัง โอ้เห็นแล้วข้างๆ
ไปเทกล้องไว้ก่อนนั่นแหละเพราะมันพื้นที่มันเขายังเสีย
<laughs> เป็นตาแมวอยู่
บ่เทไปอัพมันก็อัพได้แต่แรกนี่มันเปียกอยู่
แต่บ่อบเขาออกเนาะเอาซ้ำบ่อบเขา
โอ้ย
มันก็สิอบเขาปูกูแล้วเขาไปเปียกย่อมาแต่ไหน
ปูก็เลย
มามาเขาจะเอาไปค่ายไปมาแล้ว
ลืมดอกได้
ฮะ
ไปกับพระเจ้าไปเปียก
มือเข้าดอก
เออ เอลลิกู
เดี๋ยวเอารถเขาเฮือนเอาเขาเขาไปไหวอยู่เฮือนกับพี่น้อง
ทาง ย่อเขาใส่
ได้เศร้าสามกระสอบ
ตบมือตบมือ
เชย มันเชยน้ำปีนี่
มาเกลือบอท่าน ก็คือว่าสิได้สิบห้าสอบเด่น
ท่านกระสอบใหญ่ก็คือประมาณนั้นแหละ
แห้งเลยได้
โอ้แห้ง อันนี้กระสอบกลางเป็นกระสอบใหญ่อยู่ประมาณหมองเศร้า
มันไม่ได้นักใดอันนี้ฮะ เบิ้งล่องเลย เอาแร่โตอยู่ใน
เดี๋ยวนี้บ่บ่ค่อยเห็นกระสอบนี่มีแต่กระสอบนั่น โหดลีหมู่เว้ยผลิตกะ
กระสอบมันจะออกเรื่องหน่อย
ผลิตหมูอยากผลิตให้ราคามันส่ำเก่าเดหมดเลย
ไอ้ตรงนั้น
เหาะกระสอบลง
เขาว่ากระสอบแม่นี่ซื้อกับหมดแดงดีกว่า
กำหมดแดงนี่นี่สิสำกันกับ
เออ
ซ้ำกันมันบอกว่าซ้ำกันกันบ่ได้
เขาว่า
สำกันกำหมดแดง
สีเหลืองก็บ่ได้
คันเราว่า คันเราเอากับหมดแดงดีกว่ามันได้หึงหลายๆถือ
ก้าวหมดแดงหัน
กาบแดงโตอันนั้นได้เสาเคี้ยวอันใดคน
เหนียวกลัวได
เออมันได้หึงกว่าใส่ได้
ต่อ
ได้
สองปี
กระปู้ก็ยังหยาบขาด
เลยเมื่อกี้หาไม่ได้
กระสอบ สามพัน นี่หมูค่าย
เอามาไหม
อันนี้เธอเดียวนี่แหละใส่
มา
เลย
มาผูกไว้อยู่เพื่อนบ่ทัน ปูก็บ่ได้
อืม
บาทเดียว บ่ทันอาหยา แต่ว่าซื้อบาทเดียวก็กินแล้วนะ
นี่นี่ข้างล่างจมมาอีก
เราก็มัดเลยตัวนั้น
มัดเลยลงไป เอาอุ้ย
เขาปียกสอบ
อุ้ย
มัดปีสี่สิบสี่สิบ
บอกคุยไปใช้เขามันเปียกเลย
พูดผ่านแล้ว
ดีมาบ่ย่อยเอาโยน
ร้านเบล
ไป เอาเขาเฮือนเฮาบัดนี้
แปดคนว่านี่เด้ตัวอยู่ห้อง
ตัวนายสิเจ้า ทานเจ้ามาย่อ เอาไป เอาไปโลดเอาไปขาย
จบไปที่สามสอบ
โลกกระสอบละซ้ำมันห้อยรถเหยียบเด้
ถือว่าลุกแห้งอีหลีแต่ละปีประมาณ
สามสิบป้ายเป็นได
สี่สิบหน้าปีบ่แบบ บ่เบิด
สี่สิบป้ายห้าสิบ
สี่สิบป้ายเนาะเกือบห้าสิบพุ่นแหละ
สี่สิบป้าย สี่สิบหกสี่สิบสามบางที
ถือว่าได้อยู่ทบครึ่งพี่น้องได้ครึ่งหนึงของแต่ละปี เพราะว่าแต่ละปีได้สี่สิบป้ายแต่ว่าปีนี้ได้เศร้าเศร้าป้ายเนาะ ก็ประมาณครึ่งหนึงพอดีแหละ มาเบิด สตาร์ทเอารถไทยนี่ กล่องเขาเอาแล้วพอดี บ้านเฮามีงานพี่น้องมื้อนี้ ใช้เจ้าบ่าวอยู่บ่ ฮะ บ่อยู่ ว่าอยากอยากเห็นเจ้าบ่าว
เป็นไหน ไปแยกสอง
ไปเช่าสามสอบ
ใหญ่เป็นสามสองเลยเนาะ คิดว่าสิได้สิบห้าสอง
อืม สอบมันน้อยอ่ะดิสอบไปนี่
พอจังได้ไล่เด้อมาจากว่าจากใส่เพื่อว่าได้ไล่สอบน้อยๆ
เขา
สอบสั่นๆนี่เนาะ
ไปเศร้าสอบ
สาวสาม
สอบนิดหน่อยนี่
เอายิ้วเอายิ้วเอาใหญ่นะกล้วย
อันนี้คือ กาเกียมเนาะเตรียมเครื่องเตรียมของ เอ่อไว้งานงานแต่งอะไรงานผูกแขน อ้ายเนาะหรือว่าลุงอ้าย Khamseng อะไรเนาะเพิ่นมาอยู่จักเพิ่นไว้ทางใด มื้อเนาะพี่น้องเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเนาะเป็นงานผูกแขน แต่ว่ามื้อนี้ก็กาเกียมไว้ อันนี้ก็ป้าลุง เอ้ยน้องป้าลุงเนาะลูกหลานมาซอยหลายคน แล้วก็พอดีแล้วค่ำพอดีเนาะ นี่
ไอ้หนังพูดถึงกาวแล้วมันบอกแล้วผมมา
อันนี้ก็แผนก แผนกซอยเนาะ
เดี๋ยวเวลามาถ้ามาแล้วก็ปุ่น
นี่แล้ว
กระปุ่นนั่นสั่งเขาไว้มื่นเพื่อไปเอามื่นแต่เช้า
อันเนี้ยจะเมื่อหันจะเอาตัวแห้งหันมาลวกแล้วก็ซีน
เออเฮ็ดให้เข้าก่อนหน่อยนึงนั่นแหละ จะเฮ็ดจะแล้วอันนี้แซ่บป้าเอาไม่ยังเฮ็ดหนาเฮ็ดเหงื่อมัน
ไก่
ไก่ไก่มาทันจับอยู่ ไก่ยังไม่ทันได้จับอยู่ ไก่จับอยู่ คือว่านี่กูจับ
แม่นพวกมัน หรือว่าก็ยากจะหุ่นว่ายังยัง ควรจะพวกไก่อีก
ว่าอยากเห็นเจ้าบ่าวก็เจ้าสาวบ่อยู่ซั่นบ่ไปไส บ่อยู่
อยู่เฮือนไผกันได้มันแล้วยังบ่ทันได้พอหมูน่ะ
แม่นบ่ เอออันนี้ก็อันนี้ก็แม่เจ้าบ่าว
แม่จะว่าตีละกาอยู่เซ่
ยิ้ม ยิ้ม
จะบ่เฮ็ด
ยิ้มไปเป้ยได้ลูกไผ่เด้พี่น้องเอ้ย
ว่าว่าที่ถามนี่จะสาว
ใช่หันบ่
เออว่า
โอ้ยเจ้าสาวยังหัวงอกเลย
ว่า
สาวแล้วนี่
แสดงว่าบักอันนี้นี่บักใหญ่นี่แห้งกินกันปั๊บ
เอาเลยพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะคลิปนี้ก็ ปั่นเข้า หน้าคำแสงพี่น้องเอ้ย ได้เศร้าสามกระสอบ
ได้เช้าชัก
บ่พอกินดอก
อาโกสิพ่อได้ก็บ่เห็นหน้าแท้
มีแต่ว่าเฮ็ดนาแซงต่อ
จื้อเราจะไว้ว่าซาสอบจะบุกินข้าวหัน
ฮะ
จะจื้อว่าเราจะว่าได้ซาสอบจะสิบุกินหันเออ
ใน
แม่
ในเช้าได้เนาะ
ซาสาม เจ้าได้เขาจะว่าคันได้เศร้าชอบจะสิบ่กินเขา
เออ
เออพนักงานได้ซา
อันอันนี้ได้เช้าชาม
แม่เรือซ้ำ
ดูได้ ของเขากินค่ะมาว่าว่า คันว่าบ่ได้คันว่าได้สิบสี่สิบห้า
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
คอยมูให้กดไลค์กดแชร์